Indoor Golf คืออะไร
Indoor Golf ก็แปลตรงตัวนะครับ ก็คือเป็นการจำลองการตีกอล์ฟเข้ามาอยู่ใน Indoor ตีเสมือนจริงได้ใน Indoor นี้เลย
เราสามารถเล่นเพิ่มเติมจากนี้เนี่ยมันเหมือนสนามกอล์ฟจริงๆเลยนะครับ
ครับผมครับ
ออกรอบได้เหมือนกันถูกไหมครับ
ออกรอบได้ครับ ออกรอบได้ครับใน library ของเราตอนนี้มี สองร้อยห้าสิบ สนามนะครับ
แต่ว่าเนี่ยโดนไม่เต็มใช่ไหม
ครับ อันนี้อันนี้อาจจะโดนไม่เต็มแล้วก็จะเป็นลูกแรกที่โปรตีด้วย
เท่ากับว่าเครื่องเนี่ยมันโกหกไม่ได้เลยนะ ผมอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยผมโดนเต็มแล้วแต่พอตีกับเครื่องปุ๊บเนี่ยบอกเลย หนึ่งจุดสามสอง เฮ้ยมันโดนไม่เต็ม
ครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาซ้อมกอล์ฟแบบในร่มนะครับหรือเรียกว่า Indoor Golf วันนี้ผมนัดกับ Expert ท่านหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งร้านชื่อว่า Front Nine นะครับตั้งอยู่ในโครงการ Brain Hill ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ความสะดวกสบายของ Indoor นะครับก็คือเราสามารถมาตัวเปล่าได้เลยนะครับก็เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ที่นี่จะมีอะไรให้กับเราบ้างในวันนี้นะครับ อ้าวรออยู่แล้วสวัสดีครับคุณช้าง
ผมครับสวัสดีครับ
Life. Life is a journey.
ครับนี่คือ Expert ของเราในวันนี้นะครับ แนะนำตัวก่อนครับอย่างแรก
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพีรพัฒน์จากไพศาลนะครับ ชื่อเล่นชื่อฉางครับ เป็น Co-founder ของ Front Nine Indoor Golf ครับ
อย่างแรกเลยผมอยากจะถามก่อนเลยว่า Indoor Golf คืออะไร
Indoor Golf ก็แปลตรงตัวนะครับ ก็คือเป็นการจำลองการตีกอล์ฟเข้ามาอยู่ใน Indoor นะครับ เป็นสภาพที่เราสามารถควบคุมอากาศได้ ไม่ต้องออกไปร้อนข้างนอก ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับ แล้วก็ตีเสมือนจริงได้ใน Indoor นี้เลยครับ
ครับเรามาลองเลยดีกว่าสมมุติว่าวันนี้ ผม มาแล้วก็อยากจะเริ่มเล่นก่อนเลยเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
เครื่องนี้แบ่งโหมดออกเป็น สี่ โหมดหลักๆนะครับ โหมดแรกคือการโหมดแบบซ้อมจริงจังเลย
ครับ
นะครับ ซ้อมจริงจังเนี่ยเราเรียกว่า Shot Analysis นะครับ มันจะโชว์
ครับ
Data สี่สิบสอง Data โชว์มุมทุกมุมที่เราเข้าลูกนะครับโชว์วิดีโอวงสวิง
ครับ
replay ของเรานะครับโหมดที่สองเนี่ยเป็นโหมดในการซ้อมในสนามไดเสมือนจริง
ครับ
หรือในการออกรอบกับสนามที่เป็นสนามเรียกว่า Virtual Golf นะครับ TrackMan เนี่ยตอนนี้มี Library สนามกอล์ฟเนี่ยสองร้อยห้าสิบ สนาม เป็นสนามจริงทั่วโลกนะครับ โหมดนี้เนี่ยนักกอล์ฟสามารถออกรอบที่นี่ได้เลย
อืม
โหมดที่สามจะเป็นโหมดเล่นเกมนะครับก็จะเป็นเกมที่ตีแล้วให้ความสนุกสนานแล้วก็ได้ซ้อมไปด้วย
ครับ
แล้วก็ส่วนโหมดสุดท้ายเนี่ยเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ย compete แข่งขันกับนักกอล์ฟทั่วโลกผ่านเครื่อง TrackMan ได้
คราวนี้อย่างแรกเลยผมจะลองตีแล้วอยากจะให้คุณช้างเนี่ยบอกค่าแต่ละอันว่ามันคืออะไร แล้วสิ่งที่ผมควรจะต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเดี๋ยวรบกวน
ได้ครับ ได้เลยครับ
สอนผมทีครับ
ได้เลยครับ งั้นโปรต้องตีให้ผมดูสักลูกได้ไหมครับได้ครับ
ได้ครับ ตีหลายลูกก็ได้ครับ
โอเคครับ เยี่ยมครับ Data แรกนะครับโปรตูมตามเราก็จะมาดูวิดีโอนะครับตัววิดีโอนี้สำคัญยังไง คือนักกอล์ฟมือใหม่อะครับส่วนใหญ่เราก็จะมีโปรช่วยจับอยู่แล้ว
ครับ
โปรก็จะบอกว่าให้เราโฟกัสเรื่องแขนเรื่องมือเรื่องอ่าหลังตัวไม่ยืดนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีวิดีโอพวกนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะตีเส้นตีเส้นแล้วก็ดูแกนหลังแกนอะไรของเราเนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าลูกไหนผิดลูกไหนไม่ผิดนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของวิดีโอเนี่ยเราสามารถที่จะดูโมเดลของเราเทียบกับนักกอล์ฟที่เป็น tour player หลาย ๆ คนได้นะครับ เช่นเราอยากจะดูเทียบกับคาเมรอนแชมป์คนที่ตีเหล็กดีๆนะครับ ดูมุมที่เป็นมุมเดียวกันนะครับแล้วก็มา synchronize กัน แล้วก็ ดูได้ว่าเรากับเขาเนี่ยในแต่ละ position เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของ impact location นะครับ ดูว่าจุดไหนที่ลูกเข้าปะทะกลางหน้าไม้นะครับ ส่วนนี้สำคัญมากเลยนักกอล์ฟมือใหม่ที่ควรที่จะต้องโฟกัสว่าเราตียังไงให้ลูกเข้ากลางทั้งหมดนะครับนะครับ ก็อันนี้คือ Data ที่เป็น ห้าสิบ สี่สิบสอง พารามิเตอร์ที่ผมบอกนะครับแต่มือใหม่ผมว่าโฟกัสแค่ประมาณช่วงประมาณอ่า
ครับ
Club Head Speed นะครับ Club Head Speed คือค่าความเร็วของหัวไม้กอล์ฟนะครับ
อ่าความเร็วหัวเหล็ก
ครับ Ball Speed นะครับคือความเร็วที่ลูกกอล์ฟพุ่งออกไป
ครับ
นะครับ Smash Factor เนี่ยคืออัตราส่วนระหว่าง Ball Speed กับ Club Speed หมายความว่าถ้า
ครับ
Club Speed ความเร็วไม้กอล์ฟเท่าเดิมแต่ว่าลูกกอล์ฟไปได้ไวขึ้น
ครับ
ก็ประสิทธิภาพตรงนี้ก็จะมากขึ้นนะครับ
ค่าที่สวยที่สุดเลยสำหรับ Smash Factor เนี่ย
ครับ
เรียกว่าค่าโดนเต็มใช่ไหม ผมเข้าใจถูกเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่าโดนเต็มเนี่ยมันควรจะอยู่เท่าไหร่
ครับ ถ้าเป็น perfect เลยสำหรับ driver อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ครับสำหรับเด็กก็ทอนลงมาแล้วแต่เบอร์เหล็กนะครับหรือประมาณสัก
ครับ
หนึ่งจุดสี่ห้า ถ้าเป็นเหล็กเจ็ดก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ก็ได้ครับ
อืมแต่ว่าเนี่ยโดนไม่เต็มใช่ไหม
ครับ อันนี้อันนี้อาจจะโดนไม่เต็มแล้วก็จะเป็นลูกแรกที่โปรตีด้วย
เท่ากับว่าเครื่องเนี่ยมันโกหกไม่ได้เลยนะ ผมอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยผมโดนเต็มแล้ว แต่พอตีกับเครื่องปุ๊บเนี่ยบอกเลย หนึ่งจุดสามสองเฮ้ยมันโดนไม่เต็ม
ครับ เต็มไม่เต็มก็ดูที่ลูกนี้ก็ได้ โดนเต็มควรจะเข้ากลาง
อ่า
ครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ระยะนะครับ ระยะอ่า carry คือระยะที่ลูกตก
ครับ
นะครับ ระยะ total คือระยะที่ลูกอยู่นะครับ อันนี้อ่า beginner ก็ต้องรู้ว่าแต่ละเหล็กของเราเนี่ยเราตีได้ระยะเท่าไหร่ ไปที่สนามจะได้เลือกหยิบเหล็กได้ถูก
อืม ถ้ากับว่าเราสามารถทำระยะในแต่ละไม้ได้เลย
ได้เลยครับ
อ่า โอเค
ครับ
ผมว่าสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยควรจะรู้ บางทีเราตีในสนามไดร์ถูกไหมครับ ลูกกอล์ฟในสนามไดร์ก็มีผลถูกไหม
ถูกต้องครับ
ลูกกอล์ฟที่เราใช้ในสนามกอล์ฟจริงๆเนี่ย ก็อันนี้ก็คือเป็นลูก เราสามารถเอาลูกกอล์ฟมาซ้อมตรงนี้ได้ถูกไหมครับ
มาได้ครับ ซึ่งแต่ละลูกก็ให้ผลที่ Data ที่ต่างกันใช่ครับ
แตกต่างกันอ่าเนี่ย คราวเนี้ยตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่นักกอล์ฟสมัครเล่นทำระยะของตัวเองดูนะครับ เพื่อว่าเวลาไปออกรอบเนี่ยเราจะได้รู้ละ สมมุติเราตีพาสามหลุมเกาะ ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หลาควรจะตีไม้อะไรนะครับ คราวนี้ในส่วนที่เราสามารถเล่นเพิ่มเติมจากนี้เนี่ยมันเหมือนสนามกอล์ฟจริงๆเลยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ออกรอบได้เหมือนกันถูกไหมครับ
ออกรอบได้ครับ ออกรอบได้ครับใน library ของเราตอนนี้มี สองร้อยห้าสิบ สนามนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ภูมิตามลองเล่นสนามเอเปียงนะครับ เป็นสนามที่
ครับ
host แอล พี จี เอ แล้วก็เป็นสนามที่มีความต่างระดับเนี่ยเหมือนกับเป็นสนามภูเขาเลยอะ
นี่แหละ
elevation ต่างกันมาก ก็อย่างนี้ก็ตีสนุก
ผมดูในถ่ายทอดสดโอ้โหอยากตีมาก
ครับ ครับผมครับ
ครับ
จริงๆก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะครับ เราสามารถเซต ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นเซตหลุมว่าอยู่เราจะเล่นหลุมไหนเซตเกมเป็นยังไงนะครับ
อืม
เซตลมได้ อยากจะลมทวนลมแรงนะครับความหรือแฟร์เวย์ความเร็วกรีนนะครับ อันนี้ผม set standard ไปให้หมดก่อน
ครับ
ครับ เล่นได้สูงสุด
โอ้แต่
แปด คนพร้อมกันนะครับ
โอ้โห
แต่ละคนก็มี tee box ต่างกันได้ ผู้หญิงก็เล่นกับพร้อมกับเราได้
ครับ
ก็เหมือนของจริง แล้ว ความสมจริงของ TrackMan เนี่ยนะครับ เวลา TrackMan เก็บภาพสนามเนี่ยไม่ได้บินแค่เก็บภาพนะครับ เราเก็บ depth ด้วย เก็บความลึกใช้โดรน LiDAR สแกนในสนาม เพราะฉะนั้นความสูงของแต่ละ tee box ความสูงของแต่ละแท่นกรีนเนี่ย ในในเกมนะครับกับตีของจริงคือ exact ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
Life is a journey.
ครับในส่วนของ service ที่นี่มีซ้อม
ครับ
มีออกรอบนะครับ แล้วมี โรงเรียนกอล์ฟด้วย
มีด้วยครับ เรามี Front Nine Academy นะครับ
ครับ
ที่มีโปรที่มี Certificate นะครับ จากทั้งเป็นโปรญี่ปุ่น เป็นโปรอเมริกา แล้วก็โปรไทย
ครับ
ไว้ให้บริการด้วยครับ
เท่ากับว่าที่นี่ก็ครบทุกอย่างเลยสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มเล่นอย่างเงี้ยครับแล้วไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยมีช่องทางตรงไหนไหมครับที่จะเหมือนมี community ให้เขาไปเล่นใหม่อย่างเงี้ยครับ
ครับ ผมขอแนะนำคอร์ส พา แปดสิบแปด นะครับ เป็นคอร์ส Golf Development Program นะครับ คอร์สนี้เนี่ยเราจะเชิญนะครับมือใหม่นะครับ หรือว่านักกอล์ฟที่ดีอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งเป็นโปรเลยที่อยากจะได้เพื่อนออกรอบ อยากจะได้connection ในการทำงานนะครับ เรามาออกรอบด้วยกัน เรามามีหลักสูตรในการสอนทั้งหมด สิบหก week นะครับ เราจะไปตามสนามกอล์ฟที่เป็นสนาม private ต่างๆ ในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับ คอร์สนี้เนี่ยทำให้เรามีเพื่อนตีกอล์ฟนะครับ มีเพื่อนทานข้าว แล้วก็เกมกอล์ฟเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนตีแล้วเนี่ยนะครับ มันจะพัฒนาไปได้ไวมาก
เท่ากับมือใหม่กับมือเก่าก็สามารถเล่น Mix and Match กันได้เลย
ครับเราเรามีการจัดหลักสูตรนะครับที่เป็นการ
ครับ
mix and match ให้มือใหม่เนี่ยนะครับตีคู่กับมือดี เขาจะได้เรียนรู้กันช่วยกันสอนในลักษณะแบบเพื่อน
อื
นะครับ
มได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งพัฒนาฝีมือ
ครับ
โอ้ได้ทั้ง connection ด้วยน่าสนใจครับแต่ยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องหาเวลาไปชมหลักสูตร พา เอ ที เอ กันนะครับ
ครับยินดีครับ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชาญมากเลยครับ
ครับครับขอบคุณโปรตุมตามครับ
ครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกทีครับ
ครับ ครับ
Front Nine เนี่ยสามารถเป็นอีกสถานที่หนึ่งในการ hang out ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีบริการเครื่องดื่มนะครับ Food and Beverage ที่ด้านเคาน์เตอร์บาร์อีกนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาสถานที่ในการ hang out ผมแนะนำ Front Nine เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับ ถ้างั้นวันนี้ผมขอตัวไปซ้อมก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับช่องของเรานะครับ